มีมนุษย์ถ้ำตัวหนึ่งบอกว่า ถ้าไทยหรือสยามไม่เอาภาคอีสานไป ก็ไม่เจริญมาจนถึงทุกวันนี้หรอก ว่าซั่นนะครับ <laughs> สบายดี สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 8 โมง 30 นาทียามเช้า ทางเมืองไทยก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีความคิดเห็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ผมก็จะมาพูดถึงมนุษย์ถ้ำตัวใหญ่อีกแล้วนะครับ ตัวนี้คอมเมนต์บ่อยนะ เจอในเพจกองทัพลาวเขียนเป็นเรื่องเป็นราวตลอดนะครับ ไม่รู้เกิดพร้อมประวัติศาสตร์ในอดีตหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือเขียนขึ้นมาเองนะครับ เขามีการไปคอมเมนต์นะครับ ในเพจกองทัพลาว ขาประจำเขานะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าไม่เอาภาคอีสานไปจากลาว ก็จะไม่เจริญมาจนถึงทุกวันนี้หรอกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแกคิดเอง หรือว่ายืมความคิดคนอื่นมาคิดหรือยังไงไม่รู้นะครับ <coughs> พูดเหมือนเด็กอะนะครับ พูดเหมือนว่า ถ้าได้พระแก้วมรกตกลับคืนมาประเทศต้องเจริญ พูดเหมือนว่าถ้าได้พระไสย พระศุกร์ พระเสริมกลับคืนมาจะเจริญนะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ต้องมีผู้นำสิ ไม่ต้องมีผู้นำ ไม่ต้องมีฝ่ายบริหาร ไม่ต้องมีนายกรัฐมนตรี ถ้าคิดว่าได้ไปแล้วนะครับ โห อเมริกามันก็คงมาตีเอาแล้วมั้ง ถ้าได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วจะเจริญนะครับ อันนี้ความคิดยังล้าหลังมากๆนะครับ มันขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหาร นายกรัฐมนตรีนะครับ ประเทศจะเจริญได้ก็คือฝ่ายบริหาร ก็คือบักสอนไซ บักคำไต บักทองลุน อันนั้นคือที่ทำให้ประเทศเจริญนะครับ ไม่ได้ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วมันจะเจริญขึ้น ไม่ใช่ ความคิดแบบนี้ยังอยู่ในถ้ำอยู่นะ ถ้าเปรียบเป็นเขมรก็คืออยู่ในปราสาทหินอยู่นะครับ อยู่ในกำแพงอยู่เลย สมองไม่มี ความคิดไม่มี ความสามารถที่จะบริหารประเทศไม่มี ตินั่นตินี่ ตินั่นตินี่ อ้างนู่นอ้างนี่นะครับ คิดไปเรื่อยเปื่อยไปนะครับ เขตภาคอีสานเมื่อก่อนนะครับ ในเขตภาคอีสาน พี่น้องในเขตภาคอีสานทุกคนก็ทราบเนาะ ย้อนไปเมื่อ 40 ปี 30 ปีย้อนหลังนี่เองนะครับ ในเขตภาคอีสานนี่ยังไม่พัฒนาเท่ากับภาคอื่นๆนะครับ ยากจนมาก มันขึ้นกับฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีไทยนะครับ เขาพัฒนาเอาความเจริญ เอาโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ นะครับ เอาไปอยู่ในเขตภาคอีสาน เมื่อก่อนอีสานไม่มีเซ็นทรัลนะครับ ไม่มีเซ็นทรัลนะครับ ทุกวันนี้เซ็นทรัลนี่อีสานนี่ไม่รู้กี่จังหวัดแล้ว เซ็นทรัล บิ๊กซีนะครับ มีหมดแล้วนะครับ มีทุกอย่าง ถนน 5 เลน 6 เลน มีหมด มันขึ้นกับฝ่ายบริหาร ประเทศไม่เจริญ ประเทศไม่พัฒนา ไปโทษคนนั้นเอานี้ไป คนนั้น ใครเอาของใครไป อีสานอยู่ที่เดิม ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย อยู่ที่เดิม มีแต่คนเอาลาวนี่ออกจากอีสานไปนะครับ ฝรั่งเศสตัดออกไป ไปขึ้นกับเวียดนามนู่นนะครับ แล้วจะบอกว่าไทยเจริญได้ เพราะเอาอีสานมา ว่าซั่น โอ้ ตาย ความคิด เหลือกี่ตัวเนาะอยู่ใน สปป. ลาวเนี่ย ความคิดแบบเนี้ยนะครับ ไม่เคยโทษฝ่ายบริหาร โทษแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เชื่อในความเชื่อแบบนั้นไม่ว่ากันนะครับ แต่พูดให้มันเหมือนเป็นไปได้หน่อยนะครับ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้พูดไปแล้วก็มันเสียผู้ใหญ่นะครับ สังคมอยู่ในประเทศลาวเนี่ยนะครับ คนรุ่นใหม่นะ โดยเฉพาะเขาเชื่อตั้งแต่ฝ่ายบริหาร อย่างผมนี่ก็เชื่อฝ่ายบริหารเท่านั้นนะครับ ถ้างั้นได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปุ๊บนะครับ ผู้นำก็ไม่ต้องทำอะไรสิ ไม่ต้องเลือกตั้ง ไม่ต้องมีนายก ไม่ต้องมีประธานประเทศ ไม่ต้องมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เมื่อก่อนก็พูดแบบนี้แหละนะครับ สมัยก่อนก็พูดอย่างนี้แหละนะครับ ไทยนี่กำลังจะถอยหลัง ไทยกำลังจะล่มจม เอาพระแก้วมา เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วไม่เอาไปคืน กูไม่เห็นไทยถอยหลังสักที กูเห็นแต่ไทยเจริญขึ้น เจริญขึ้น เขมรก็ตามไม่ทัน ลาวก็ตามไม่ทัน พม่าก็ตามไม่ทัน เวียดนามก็ยังตามไม่ทันเลยทุกวันเนี้ย ไหนบอกว่าประเทศไทยผิดคำสาบาน ประเทศไทยไม่เอาไปคืนนั่นนี่ เอามาแล้วไม่เอาไปคืน มีความคิดคดโกงนั่นนี่ กูไม่เห็นเขายากจนสักที รถไฟฟ้าเขาก็มีเกือบ เขามีก่อนทุกประเทศในอาเซียนด้วยซ้ำมั้ง รถไฟฟ้า MRT BTS รถ BRT นะครับ กูว่าประเทศไทยเขามีก่อนหลายประเทศในอาเซียนด้วยซ้ำ ตั้งแต่กูเกิดมานะ กูข้ามไปฝั่งไทย กูก็เห็นรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว MRT กูก็เห็นแล้ว BTS กูก็เห็นแล้ว ไปดูตอนนี้นู่น หมอชิต 2 เข้าไปดู แค่หมอชิตนะครับ ไม่ใช่สนามบินนะ แค่หมอชิตเขาเนี่ย ตอนเนี้ย ไปเช็คดูในทั่วประเทศในอาเซียนเนี่ย สถานี สถานีขนส่งเขาน่ะ ไปดู ใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยซ้ำ หมอชิต 2 น่ะ หาดูในสิงคโปร์ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เขาจะถอยหลังได้ยังไงครับ เขาพัฒนาไปเรื่อย เขาเจริญไปเรื่อยนะครับ เราจะยังมานั่งสาปแช่งเขาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เราจะไปถึงไหนนะครับ เราต้องเลือกตั้ง เราต้องหาผู้นำที่พัฒนาประเทศจริงๆ จังๆ นะครับ เรายังไม่เคยเลือกตั้งเหมือนประชาธิปไตยแบบประเทศเขาเลย เราเลือกกันเองนะครับ พอประเทศไม่เจริญแล้วก็ไปโทษสยามแล้วนะครับ ไปโทษสยามเอานั่นเอานี่ โทษว่าไม่มีทางออกสู่ทะเลบ้าง โทษเพิ่งผ่านพ้นสงครามบ้าง โทษสยามนะครับ มาปกครองลาวก็เอานักปราชญ์นักวิชาการคนเก่งๆ กวาดต้อนไปไว้อยู่ฝั่งอีสานนู่นนะครับ อยู่ในลาวก็เหลือแต่คนโง่ ไม่มีคนฉลาด คิดอย่างนี้เหรอนะครับ สุดๆ นะครับ กูจะจับพวกมึงเนี่ย เอามาเรียนกันใหม่นะครับ เริ่มจาก ป.1 หรืออนุบาลก็ได้นะครับ อย่าทำตัวเป็นนักวิชาการพวกคอมมิวนิสต์ในลาวนะ ความรู้ไม่ได้มีนะ จำปากต่อปากเล่าสู่กันฟังอะ เหมือนเด็กนะครับ ไม่ได้ไปเรียนเองนะ ความคิดที่คิดแบบนี้นะ ส่วนมากก็คือนั่งฟังอดีตผู้นำลาวเล่าให้ฟังตั้งแต่อยู่ในถ้ำนู่นนะครับ ตั้งแต่สมัยรบกับฝ่ายเสรีไง ก็ไปนั่งเล่าให้กันฟังอยู่ในถ้ำนะ เออ ตรงนั้นนะ ตรงนี้ของลาวนะ ตรงนั้นนะ คิดไปเรื่อยเปื่อย แต่ไม่เคยคิดจะพัฒนา เพราะความรู้มันไม่มี มันไม่มีผู้นำลาวคนไหนจบจากฝ่ายบริหารสักคน มีแต่พวกนักปฏิวัติ ประเทศมันเจริญ มันจะพัฒนา ไม่มีนะครับ คิดไป พูดไป ใส่สมองไป คนรุ่นใหม่ เขาจะฟังมึงเหรอ กูถามหน่อยนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์นำด้วยครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใด สบายดี สวัสดีครับ